พระราชวังนิมเฟนบวกที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี เป็นพระราชวังฤดูร้อนค่ะ ถูกสร้างมาเมื่อ 360 ปีที่แล้ว ด้วยศิลปะแบบบาร็อกค่ะ ซึ่งเป็นศิลปะที่เน้นในเรื่องของความหรูหรานะคะ ใช้สีทองเข้ามาช่วย ในบ้านเราก็มีค่ะ คือวังบางขุนพรหมนะคะ ที่ใช้ศิลปะแบบบาร็อกมาตกแต่ง ที่นี่เนี่ยนะคะ ก็จะมีสวนสวยงามค่ะ เป็นสวนที่ได้รับอิทธิพลมาจากสวนในพระราชวังแวร์ซายประเทศฝรั่งเศสค่ะ ดอกไม้บลูซันเวียก็บานสะพรั่งนะคะ ในช่วงนี้เสริมบรรยากาศให้งดงามจริง ๆ เลยค่ะ ภายในพระราชวังนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยค่ะ เราสามารถเข้าไปชมได้ เสียค่าเข้าชมประมาณท่านละ 10 ยูโรค่ะ ก็มีรูปภาพสวยๆ ศิลปะสวยๆ ให้เราชมกันค่ะ ภายในตัวพระราชวังนะคะ ก็จะมีห้องหลายห้องมากเลยนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องรับรองนะคะ ที่แขกจะมารอพบกับ Elector ความงดงามของศิลปะแบบบาร็อกเนี่ยนะคะ ก็จะเน้นความหรูหราค่ะ แล้วก็ใช้สีทองในการประดับประดา ห้องนี้เป็นที่ประทับของพระราชินีนะคะ แล้วก็เป็นที่ประสูติของพระเจ้าลุดวิกด้วยค่ะ เชิงเทียนอันนี้นะคะก็มีการนำเอาเทพปกรณัมของทางกรีกเข้ามาตกแต่งด้วยนะคะ แล้วก็ก้านที่จะตั้งเทียนก็เป็นสีทองสวยงามค่ะ ตามองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ ก็จะได้เห็นสวนสวยงดงามเป็นที่ชื่นตาชื่นใจมากๆเลยค่ะ ห้องนี้ก็เป็นที่จัดเก็บรูปของสาวงามนะคะ ที่กษัตริย์ลุดวิกท่านได้โปรดให้เขียนไว้นะคะเป็นสาวงามที่มาจากต่างครอบครัว ต่างชั้นวรรณะนะคะ ภาพวาดแนวบาโรกนี่นะคะ ก็จะเน้นความมีมิติอย่างชัดเจนค่ะ ถ้วยโถโอชามนะคะ ก็มีการวาดรูปเข้าไปในกระเบื้องสวยงามค่ะ แก้วมัดที่ระลึกของที่นี่นะคะ ใบละเป็นพันบาทเชียวค่ะ ร่มสวยๆนะคะที่เขาก๊อปปี้ลวดลายมาจากบริเวณเพดานด้านบนของตัวพระราชวังค่ะ บริเวณมุมนี้นะคะ ก็มีทั้งหงส์สีขาว หงส์สีเทามาลอยล่องน้ำน่ารักน่ารักค่ะ เป็นพระราชวังที่มาแล้วก็ประทับใจจริง ๆ ค่ะ สวยงาม สง่างาม หรูหราอลังการจริง ๆ ค่ะ ช่อแชนเดเลียร์นี้ก็แสนที่จะหรูหรานะคะ ประดับไปด้วยคริสตัลแล้วก็โลหะทาสีทองงดงามค่ะ
การที่จะเดินทางมาชมพระราชวังแห่งนี้ก็